ได้ได้ได้ยินบ่ครับไอ้ลูกไอ้ลูกแพร
เอ้าคือเป็นจั่งซี้วะ
ได้ยินบ่ครับได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ครับ
เอ้าคือว่าแวะมาหายายแหลมบอกกันอยู่นี่นี่คือบ่มา
เอ้าหมู่เจ้าไปได้ข่าวมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
เอาว่าแวะมาบ่ฮอดมาฮอดมาฮอดบ้านแพงอยู่ เข้ามาจะได้บ่เข้ามาฮอดหม่องเราอยู่
ข้อยไปเบิ่งสำนักงานกับอันนั้นเรือนที่หลังที่เลาจอดรถกับอั่นพี่นางตุ้ยนุ้ยน่ะก็บ่เห็นเจ้าบ่เห็นเลาข้อยก็เลยกลับเนี่ย
บ่เห็นจังได๋ใหญ่มาอยู่ดุมเห็นไหม
ตามซื้อบั้งไฟเฮา
ผู้ข้อยว่าคือจั่งผู้เจ้าถูกเลขหลายแท้ข้อยว่าร้อนเจ้านี่ล่ะเที่ยวฮอดกับเมียบ่ค่อยกินอันนี้
นี่บ่บังเขาแสน มีอยู่แต่ดอก เขาเขาจะเอาซิบบัง
เออ เออบัดนี้เว้าเรื่องบั้งไฟจังได๋ก็คือว่าสิซื้อบั้งไฟยายแหลมจังได๋ก็
ซิบบังเมื่อไรล่ะล่ะ
ซื้ออยู่แล้วอั่น
ปีหนาพะนะเฟซปั๊บโลดแล้ว
ฮะ
ไรสาระกระดอกกระเดีย
ว่าเรารู้ใจแล้วเรารู้ใจแล้วรู้ใจแล้ว
หมอนี่แหละก็สูกันนี่แหละคือว่าซื้อบั้งไฟยายแหลมซะดอกสิบั้งพุ่น
สิปังอยู่แต่ปีหน้า ปีหน้า เจ้าเจ้าข้อยเว้าข้อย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 เว้าตัดไมค์โพดแหม
เออ
ข้อยว่าสิขอเลขบัญชีซั้นเดะเดี๋ยวนี้
เออ
ว่าสิขอเลขบัญชีบอกเขาอาจารย์บุญล้อมว่าอาจารย์โอ้ยข้อยตัดไมค์โพดเด้เนาะ
โอ
บาดมาหัว้ขวนกันเด้บาดขอคลิปคลิปตัวนี้มาแรงเลยไอ้โจคลิปคลิปที่ผมโทรไปหายายแหลมนี่
เออ
มาแรง
นั่นแหล้วนี่นั่งอยู่นำกันนี่แหละโสกันอยู่นี่แหละว่าคือว่าไอ้ลูกแพรมาสั่งบั้งไฟนำซะดอก
รู้ใจผมแล้วก็เลยว่าลูกแพรนี่
สร้างเปียงปีนาพุ่น
ลูกแพรว่าเล่นว่าเล่นว่าหัว
เออ
เล่าเอาอีหลีไหมพ่อใหญ่แหลมไหม
ว่าสั่งนี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกกลางนี่ล่ะ
นี่เราเฮ็ดไว้เลยดิอุตส่าห์ว่ามื้อเช้าเว้าเรื่องมื้อเช้าว่าบ่ได้ว่าเฮ็ดไว้ดีเด้อนี่มีคนสั่งไฟสิบังพะนะเพิ่นว่า
อืม
นี่เรากำลังสิล้างไฟกันอยู่นี่อยู่เฮียนอยู่นี่
ผู้เจ้าจูดไสเดี๋ยวนี้
เอาจุดอยู่โดมนี่แล้ว
จูดหูมัน
อืม
จูดหูมัน
โอ้ยเซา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 มุกนี้มุกนี้บ่
โอ้ย
เอาหมวกออกได้เพียงก่อนนี่
ครับมุกนี้บ่ครับ ปืด
ไม่เห็นหัวล้านไหม
บ่บ่ขำเลยว่ามุงนี่
บ่จูดหูมันพะนะรูปที่รู้มาว่ารูปที่รู้มาว่าใส่โทรศัพท์จูดหูมันพะนะโอ้ยบ่ขำ
เอาที่ไปจูดใส่สันจูดหัวพุ่นทีมันมีหู
บาดผู้เจ้าจูดอันน่ะผู้เจ้าจูดขึ้นฟ้าบ่เนี่ย
พอจูดแลน้ำดินน่ะ โอ้ยจะมาเล่นกับกูบ่ได้หรอกครับมุน
เอาเหรียญจะได้ก็ถือต้มข้างแท้ซะนะฉันว่าฉันว่าเหรียญบ่ได้
อ้าวเขาก็ว่ามันเป็นจิตจาลักษณะเนาะ
ยังเอาจริงอยู่เว้ย
อืม
ทรัพย์รับสิริ
โอ้ยหมู่เจ้าก็ได้เนาะ
อยู่บ้านวะอยู่บ้านวะนี่
บ้านพ่อแม่เขาไปเขาจากบุรอดแล้วไปซื้อเนื้อย่าง
โอ้ก็เห็นอยู่ในคลิปอยู่ไหม
โอ้ยหมู่เจ้า
มาหอยบันแพงแมวขี่มาหอยบ้านเขาแล้วนั่นไหม
ฮะ
ขี่มาหอยบันแพงเขาไปฮอดเฮียนหลังเก่าเจ้าเอาแล้วสอดออกมานี่วนวนบ่มานี่สินี่แมว
แม่แม่เขาไปลงซ้อมละแม่ไปลงซ้อม
ไปฮอดลงซ้อมแม่กับมาฮอดลงซ้อมออกมานี่แล้วขี่วนไปสินี่แม่กวนบ่เจ้าว่านี่แหลม
เอา ฮะ
คือยังมากวนมายังสินี่แม่
อย่ามา อย่ามาคนสิขอเงิน
พอเจ้ามีเงินใส่บ่ล่ะพ่อ
พอได้ใส่อยู่
เออก็ดีแล้วล่ะ
เอา <laughs> เดี๋ยวสิรู้ว่าผู้ใดขอผู้ใดนี่ฉันพ่อหน้ากัน
บ่ก็สิถามพ่อว่ามีเงินใช้บ่
ถ้าเราว่าบ่มีเด้
บ่มีข้อยก็บ่มีข้อยก็สิว่า ว่าแล้วติว่าแล้ว
เล่นบั้งไฟอยู่บ้านนี่แหล้วบ่มีเวียกนี่พากันเล่นบั้งไฟอยู่บ้านนี่แหล้วจุดบั้งไฟนี่นี่เดี๋ยวก็สิฉลองที่คอนกรีตเนี่ยเดี๋ยวก็ฉลองนั่นฉลองนี่เด้นี่
เดี๋ยวสิไปอั่นเดี๋ยวสิไปเอาน้ำเหล้ามาจักสองบัง
อืมเอาอีหลีนบ่นี่
บังพอ
เงินสุดปีนะ
บังพอนิ้วก้อยนี่ล่ะบ่แม่นบังใหญ่
อืมเนี่ยบังโทนี่ก้อยล่ะพะนะมันว่าเจ้าสองบังบังโทนี่ก้อยมันนะ
โอ้เพิ่นอัดไว้หลายบ้างอยู่ดิเอาหน่อย
เอามืออื่นนี่เพิ่นสิขายบังไฟได้ออ้ายเดี๋ยวนี้มืออื่นขายมืออื่นนี่เราสิขายบังไฟ หาบ้างไหมเงิน6,500บ่ล่ะ
เออก็ดีใจนำดีใจนำดีใจนำขายไผล่ะ
ให้หมา มาแต่ซื้ออยู่
ขายมา
หมาอยู่ทางโน้นตูนสิซื้ออยู่
เราเกลียดบ่ตัวเราเครียดบ่แต่เช้าอยู่ได้อ้ายเราเครียดบ่แต่เจ้าได้เจ้าโทรมาสั่งซื้อซื้อเจ้าโทรมาสั่งซื้อไฟน้ำเหล้าบ้านบุกวันนั่นน่ะ
เพิ่นก็เว้ากับเมียเพิ่นกินยาลักษณะโอเค
เออบอกกับเมียพร้อมมาดิหันไปปรึกษาเมียพร้อมติ
เออ นิ้วหนึ่งจั่งใดเพิ่นน่ะนิ้วหนึ่งสิเทาะแขนจั่งใดอันนี้นิ้วครึ่งพุ่นน่ะนิ้วครึ่งสองนิ้วพุ่นนะก็เลยข้อยก็เลยเว้าตัดลงไปพุ่นโอ้ยเขาสั่งปีหน้าเด้อข้อยก็ลืมมาข้อยเลขบัญชีแนว
ซื้อไปหาพอนี่บ่ยามปีหน้าวะนี่
ข้อยก็เลยเว้าสู่อาจารย์บุญรอดฟังลูกที่ผมเรียนผม เรียนว่าแล้วพ่อพ่ออยู่ไสพ่อเล่นไสมื้อนี้
อืม
เรียน เรียนอยู่พัทยาว่าจั่งใดล่ะพุ่นน่ะโอ๊ยลูกมาแต่นอกกับพ่อลูกก็สิไปมอบพวงมาลัยให้พ่อเด้เดี๋ยวนี้
โอ้เออเออ
บางเที่ยก็เว้าไทย
เออ
เว้าไทยดัดเสียง
เออ
พ่ออยู่ไหนนะพ่อ อันนี้เบอร์พ่อแหลมใช่ไหม
ลูกแพรนี่บ่ลูกแพรนี่บ่ว่า
เออ
โอ้คนยีลิกเดี๋ยวหรอวันนั้นเนาะ
โอ้ยมันมีสิ้นดีวะโลกสิ้นดี
โอ๊ยถามไปถามมารู้จักเบิดซุคนเนาะรู้จักเบิดซุคนแบบไปสำรวจสำมะโนครัวมาเบิด
โอ้
พี่เสมาก็รู้แหมไอ้น้อยก็รู้แหมแม่ยายหนายายแอ้วก็รู้แหม
เออ อืม
เต้ยก็รู้แหมผู้ใดอีกก็ยายแหลมอยู่อั่นอยู่กาฬสินธุ์แหมยายแหลม
อีจอน อีจอนอีหนู
จันทจร จันทจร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 
มันมาอย่างนี้ตัว
ก็สิมา
เอาเอาเจ้าของไฟมันที่ไหนตัวเจ้าของบ้าน
ผ่านมา
เอาบั้งไฟไปจุดอยู่โคกของเก่ามันบ่
แม่นแม่นแม่น
ไปบ่ล่ะยายแหลม
ไปเลยคอยโทรหาเจ้าอีกเทื่อนึง
เออ โอ้ย
เอาแค่นี้ละแค่นี้ละโอ้ยเจ้าขัดเจ็บหลายก็ต้องบอกซะโอ้ยเจ้าว่าเจ็บ
มันเป็นสมมาได้บังไฟเจ้าไรดับ
ฮะ
เออ นั่นว่างเลยเห็นบ่
อืมแม่นโอ้ย
ได้ยินเสียงยายแหลมจมโอ้ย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 คือไปไปได้เก็บไปได้ปวดเจ้าสิลากเห็นหยังวะนั่นวะฮะไอ้ลูกแพรโทรมาจิลิกจิหลอกกันวะ
โอ้ยเขามีสิ้นดีวะ
โอ้ป๊าดโทรมาสั่งบั้งไฟนำยายแหลมไหม
เขามีสาระจักเที่ยเลย
เออ โทรมาว่าสิสั่งบั้งไฟนำยายแหลม10บั้งผู้นี้ก็เว้าไปเว้าไป ดีใจเด้บัดนี้มีคนสั่งเป็น10บั้งเนาะเออบ่ไปมาสิสั่งปีหน้าวะนะปรึกษากันอย่างดีบ่นะปรึกษากันกับยายนุ่ยอย่างดีบ่นะ
ความหวังเนาะเราก็เฮ็ดบั้งไฟเนาะ
เออ ดัดเสียงผู้นั้นดัดเสียงนี่ติ
เออ
อ๋อลางเที่ยก็เว้าไทยว่าติ
ลางเที่ยก็เฮ็ดเป็นกะเทย
<laughs>
อยู่ไสล่ะพ่อเดียวนี่
บัดสุดท้ายมันก็ง้อเขามาหาลูกแพ้เขาเนาะ
โทรมาแต่ไสแต่ไสล่ะลาเลยนะ
อืม
โอ้ยอยู่พี้ล่ะอยู่กรุงเทพ
แน่อาโอ้
เอ้า
เลาเป็นเลาเป็นจั่งซี้มาแต่ใดเลยวะไอ้ลูกแพรนี่เลาเป็นคนขี้เล่นวะ
เป็นซะงอกแซะแงกเป็นขี้เล่นไว้
อืมสมกับได้เป็นตัวโกงอยู่เทิงร้านอีหลีเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งหรอไหม
ก็แต่ที่ผมมัดเนี่ยมัด
อ่าสิลังเศร้าไงพอๆเลย
โดนเจออยู่ได้นี่
มันมันหยอดมันบ่แห้ง
มัดล่างพร้อมกันแต่ที่ผมมัดเนี่ย
อืม
นี่แม่มันตำมือ
มันหกแล้ว
เอาเราโทรหาเจ้าไอ้ลูกแพรโทรหาเจ้าเราบ่ได้ใช้เบอร์เก่าติ
บ่บ่ได้เลย โอ้ก็เบอร์เก่าบัก898นั่นน่ะ
เอาคือสิจำบ่ได้
บ่ได้เบิ่งแล้วยามคนโทรมาเพิ่นก็ฟ้าวคั่วมับโลดล่ะเนาะ
โอ้
ถามเลาบ่รู้เดะว่าไผโทรมาเลาบ่ได้เบิ่งจักเที่ยเดะเลามีแต่จับได้เลาก็กดรับโลด
อืม
ผู้ใดผู้ใด ผู้ใดโทรมาพ่อใหญ่ เขาบอกหมาแพ้
อืม โอ้
เพิ่นว่าให้เขา
อืม
มึงหมาแพ้
อืมไอ้แพรกับยายจืนนี่บ่ได้กี้ได้กี่หรอกกันนี่แหลม
เอาก่อนกัน
เสี่ยวกันบ่แม่นบ่
มาเกิดพร้อมกัน
อืม
ครับผู้ใด
เอาเอิ้นกันท่านท่านนะ
เจ้ากับยายจืดเกิดพร้อมกันติ
ฮะ
เจ้ากับยายจืด
บักแพร
โอ้แพ้ครับจืดมันปลอดพร้อมกัน
อืมเกิดพศสิบหกบักเจอผู้หนึ่ง
มันเกิดพ่อสอตอนไหนก่อน
พศสิบหก
สิบหก
เออ
โอ้ซุมพ่อมันนี่ได้หลายตัว
ฮะ
บางข้อมันนี่ได้หลายตัว
เออ
ป๊าดคือล้างโดนเลยวะอืม
ที่ไม่ที่ไหลเนี่ย
มันบ่แม่นมันก็สิแล้วล่ะ
ล่างโดนมีที่ไม่ที่ไหล
มันแล้วอืม
ทางโดนโพด
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้โทรหาลูกแพรบ่เลี้ยงกันไล่ลูกแพรมาส่องไฟน้ำเบิ่นเลยอยากโทรถามซั่นดอก อืมเดี๋ยวเบิ่งไฟยายแหลมครับบัดนี้
บักจวด บักจวดนี่ฮ้วยมันเฮ็ดยากก็เบิ่งที่โดนๆแหน่ซั้นล่ะว่าอะไรไหม?